อาเล็กธีรเดชโดนเกรทวรินทร์แซวเสียหลัก งานนี้คิดดีไม่ได้แล้ว อาเล็กถึงกับเสียหลัก หลังโดนเกรทวรินทร์แซวเจ้าตัวโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า อยากเข้าป่างานนี้คิดดีไม่ได้แล้ว แฟนคลับแห่เม้น เรียกว่าเป็นเพื่อนในวงการที่ค่อนข้างสนิทกันมากสำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชและเกรทวรินทร์ล่าสุดอาเล็กลงภาพในไอจีส่วนตัว พร้อมแคปชั่นอยากเข้าป่า ก็มีแฟนๆเข้ามากดหัวใจ คอมเมนต์ภาพนี้ตามปกติเหมือนที่ผ่านๆมา แต่ที่ไม่ปกติก็คงจะเห็นเป็นหนุ่มเกรทวรินทร์ที่เข้ามาแซวทำเอาหลายคน ถึงกับคิดดีไม่ได้ เมื่อคอมเมนต์ว่าเข้าไปลึกๆเลยนะ มีแฟนๆเข้ามาตอบกลับว่าคิดดีไม่ได้เลย และอีกคอมเมนต์บอกว่ารอวันเฮียมีแฟนนะคะ รอชมอยู่นะ แหมงานนี้ทำเอาแฟนๆแซวต่อเพียบ ขอขอบคุณภาพ Great_Rider 10 อเล็กธีรเดชภาพและแหล่งข้อมูลข่าว lightv.co.th ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ